แล้วแล้วเหรอบ่ไอไอพี่พี่ซีดีแล้วเหรอบ่แล้วเหรอบ่มื้อนี่น้องไวแดงมาแล้วมาแล้วน้องสาวฉันมาสวัสดีพี่สุให้ให้ดอกกุหลาบแล้วก็หัวใจปิ๊งปิ๊งมานะคะเนาะแล้วก็ให้หัวใจกอดกอดมาด้วยจากน้องไวแดงอาหมวยบอกเสียบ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 บ่แม่อ๋อเสียมเสียมเสียมบ่แม่นเสียบค่ะแม่ว่าซั่นโอ้ยเนาะสายตานี่เป็นอีหยังเนาะหือครับมาดามโอเคโอเคคำละสี่ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเจ้าก็จอบเอาแล้วเด้อแต่แต่ว่าข่อยสิขึ้นยามใดหั่นล่ะแต่ว่าก็บ่ได้ขึ้นแต่เช้าดอกเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็บ่อยากนอนตื่นแต่เช้ามีเวลาพักผ่อนก็อยากพักผ่อนเนาะสวัสดีค่ะพี่ผิงอานจากน้องไวแดงเสียบพะนาว่าซั่นว่าเสียบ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 พะนะไว้สายตาแม่ว่าดีลูกแม่เฒ่าแล้วก็เป็นจังซี่ล่ะขอบใจน้องนิชาด้วยเด้อน้องทิชาเอิญแต่นิชาขอบใจน้องทิชาด้วยแล้วก็ขอบใจอ่าหวังสีข่อยน้ำอืมเจ้าก็เจ้าก็ใส่ใส่คำนี้แล้วเฉพาะเจ้าว่าได้จักเทียล่ะเจ้าก็ได้แต่หวังน่ะล่ะหวังไปเออโอเคเนาะค่ะเนาะถ้างั้นก็จิขอลงเวทีแล้วเพราะมันก็ได้ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะเพราะเพราะว่ารอรอน้องทิชาแล้วก็รอหวังสีคอยตอนนี้น้องก็บอกว่าเสร็จแล้วเนาะน้องก็บอกว่าทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะขอลงเวทีนะคะเพื่อนๆก็จะได้ไปวิ่งหาทางอื่นนะคะแต่ถ้าเกิดใครนอนไม่หลับนะคะนอนไม่หลับต้องการอยากฟังเสียงเพลงเพื่อจะให้กล่อมนอนเย็นนี้ก็เข้ามาได้อีกนะคะจากบ้านสบายสบายสไตล์ Sue DK นะคะรับรองได้ถ้าเข้ามาบ้านนี้ไม่ผิดหวังในเสียงเพลงเพราะอยู่แล้วพูดแล้วเบ้ยเตะเขากูเจ้าของไง <laughs> น้องไม้แดงขอบใจมากๆขอบคุณป้าเกด้าวันนี้ป้าเกด้าหนูไม่เห็นป้าเกด้าเด้งของหนูเลยวันนี้หนูก็วันนี้นั่งอยู่กับหน้าจอตลอดนะป้าเกด้าแล้วแล้วหลายเครื่องเลยนะพูดเรื่องจริงไม่เด้งแม่ป้าเกด้าไม่เห็นแม่ขอบคุณน้องเอ่อน้องทิชาแล้วก็อ่าวังสีคอยเนาะคุณยายคุณยายไพแล้วก็อ่าอ่าลูกชายอ่าสุดที่รักที่เข้ามาเยี่ยมแม่วันนี้นอนอ่าโดไม่รู้ล้มแล้วก็ลูกสะใภ้ด้วยอ่าสมายเข้ามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณอีกหลายๆท่านเนาะขอบคุณคุณป้าเจอาขอบคุณอ่าอ่าคุณขอบคุณอ่าพี่ละวีหรือว่าคุณพี่มินตาของเราด้วยนะคะเนาะแล้วก็ขอบ thank you so much sunshine ขอบคุณอาพิงเนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่มิตรภาพขอบคุณใครอีก ขอบคุณทีมงานเนาะค่ะไอทีมงานของอ่าอ่าทิชาแล้วก็อ่า พี ซี ดี เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ thank you อ่า thank you Rain thank you so much my friend thank you for อ่าอ่า super sticker เนาะค่ะ super sticker thank you so much ขอบคุณพี่มิตรภาพเนาะค่ะเนาะขอบคุณ ขอบคุณคุณยายเจอาขอบคุณน้องทีฮะแล้วมีใครอีกเออขอบคุณเพื่อนสาวอ่าแม่แม่เอสเอลแล้วก็ขอบคุณอ่าอ่าเพื่อนสาวอ่าป้าป้าปกป้องอ่าใจดีของเราเนาะป้าป้าปกป้องใจดี แล้วก็ขอบคุณอ่าอ่าทิพทิพวรรณขอบคุณอ่าขอบคุณคุณทิพวรรณด้วยนะคะ ขอบคุณน้องจูนด้วย ลูกจูนคนสวยของเรา ขอบคุณคุณยายเล็กนะคะ ขอบคุณคุณยายเล็กมีผู้ใดอีกแน่บัดที่นี่ยังไงก็ขอขอบคุณมัดรวมด้วยค่ะถ้าถ้าเกิดไม่ได้เอ่ยเอ่ยชื่อใคร แต่ตอนเข้ามาก็ทักทายหมดแล้วเนาะจ้ะโอเค ยังไงก็จะขอปิดรายการไว้ณวันนี้นะคะโอ้ขอบคุณอบตเสือด้วยน้องชายที่น่ารักคนหนึ่งขอบขอบคุณร้านสีบ้านเนาะค่ะเนาะจ้ะมีไหมคุณยายเล็กก็บอกไปแล้วเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณสิบล้านดวงใจที่อยู่กับเราในขณะนี้ด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตคันสวยๆที่จอดไว้ให้ข้างบนนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทั้งเจ็ดสิบเจ็ดล้านดวงใจนะคะเอ่อเจ็ดไม่ใช่พูดผิดเจ็ดสิบเจ็ด love นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ